ครับที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัตินะครับซึ่งจัดโดยสำนักงานพัฒนาชุมชน ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านคมสังวงศ์ครับนายอำเภอเมืองศรีสะเกษท่านประธานในพิธีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนะครับได้ตัดริบบิ้นนะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการเปิดกิจกรรม D-HOPE ครับโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติครับขอเรียนเชิญครับ ผมขออนุญาตนับนะครับห้า สี่ สาม สองหนึ่งครับ ขอเสียงปรบมือในการเปิดกิจกรรม D-HOPE นะครับโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติอย่างเป็นทางการอีกครั้งนี้นะครับซึ่งกิจกรรมนี้ก็ยังคงอยู่สองวันนะครับซึ่งวันนี้ยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบหกก็ยังคงมี
สอนล้นสอนใจคนฟังสดใส มวนคำเว้าละอ่อนสอนน้ำใจทุกเดือนไปบุญประจำก็มีเหตุบุญตามฮีตามของยี่สิบสองของสิบสี่ ยิ่งเป็นบุญประจำปีคนอีสานมีความสนุกเหลือ เกิน
สาวประดับ ขอฝนรินน้ำเจิงนายกตูมลงหาปลาเราส่งมาเสียงเพลิดเพลินแต่พอลมลงมาเดือนออกพรรษาสนุกเหลือเกินดูพลุอะไรเพลิดเพลิน อีสานน้ำตา อ่อนลงหาปลาเราส่งมาเสียงเพลิดเพลินแต่พอลมลงมาเดือนออกพรรษาสนุกเหลือเกินดูพลุอะไรเพลิดเพลินอีสานน้
มากอยู่แล้วในของใหญ่
สาวยโสธรใจคำพรยืนน้ำตาไหล เคยเดินย้าย มันเสือบ่ได้สาดผู้สายอ่อนคำว่าจาสักแม่น้ำทั้งหามาบอกสัญญาให้เฮาคือนำ